สวัสดีแล้วก็ทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบครับ เป็นยังไงล่ะ ติดเลยเที่ยวแรก <laughs> เอา เบิ่งวิชาดีดครับ ติดครับ หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเรามาเริ่มงานครับ ครับ คันนี้ JO7E ครับ ซุปเปอร์แม็กรถเกี่ยวข้าว ดีดขึ้นเมื่อคืน แหม ดินยังบวมๆ ครับพี่น้อง เป็นเรื่องยากที่สิแล่นได้ง่ายๆ โอ้ รถดำก็มีแล่นอยู่สองคันสามคันครับพี่น้องมื้อนี้ สลับอยู่กับคันน้อยนะครับ รถแมคโครเฮา ติดดินทราย โอ้ เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องใช้ฝีมือกันครับ ดินทรายขุดมันออกแล้ว นี่ก็เดี๋ยวช่างเข็มกำลังทำการ ว้า เอา จัดจัด ขึ้นขึ้นซ้ำนี่ สบาย เอาเลย เอา ทักทายพี่น้องคือเก่านะครับ หลายมื้อหลายเว็นครับ โอ้ ขึ้นง่ายใช่ปะ
มาแล้ว
7E กับ 7C ครับ อยู่ข้างกันพี่น้อง หลายมื้อหลายเว็นที่บ่ได้สตรีมสดแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปครับ เนื่องจากว่าคายากหลายพี่น้องเอ้ยนะครับ งานการหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วใหม่นะครับ เปิดฤดูกาลใหม่ในการขุดดินแล่นดินครับ หม่องใดก็ยังยากอยู่อะไรครับ แล่นดินนี่ยังยากอยู่ โอ้ ลั่นลั่น เอา ตอนนี้อยู่ที่บ้านโคกชำแระนะครับ บ้านโคกชำแระ ตำบลโคกชำแระ อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานีครับ สำหรับการถมที่เนาะ การถมที่อันนี้นะครับ โอ้โห ว่าสิจักเที่ยว จักว่าสิถมหลายปานใดนะครับ กี่เที่ยวบุ บ่ฮู้คือกันนะครับ <laughs> มันเบิ่งบ่ทันออกครับ ตอนนี้กำลังทำการตักครับ อยู่กับรถขุดคันเก่าคันเดิมนะครับ สานี SY 1354-9 นะครับ คันนี้ก็ยังมีปัญหานิดๆ นะครับ คือความร้อนขึ้นนะครับ ความร้อนขึ้น กำลังสั่งหม้อน้ำนะครับ สั่งหม้อน้ำก็บ่ทันได้ดอกพี่น้อง บ่ทันได้คักนะครับ เพราะว่าว่าจะเอาแต่หม้อน้ำ ทางบริษัทก็บ่มีแต่หม้อน้ำขายนะครับ คันขายก็ขายพร้อมออยล์ว่าซั่นว่า ก็กำลังขอบริษัทสานีให้ถอดออยล์นะครับ ออกแล้วก็เอาแต่หม้อน้ำนะครับ โอ้ เอาแต่หม้อน้ำครับ เพิ่นว่าขอเอาเข้าประชุมก่อนนะครับ ขอมติทางบริษัทก่อนว่าซั่นว่าสิได้บ่นะครับ เอามาเบิ่งสระก่อน มาดูสระนะครับ สระหรือนานี่ <laughs> น่าจะเป็นสระ เพราะว่าผมบ่ได้มาเบิ่งงานครับอยู่นี่ ไม่ได้มาดูงานนะครับ บ่ได้มาเบิ่งงานเองหม่องนี้ <laughs> ก็เคยมาเอานะครับ เคยมาเอาแต่ก่อนอยู่ทางนี้นะครับ เพิ่นให้ขุดลงลึกๆ นี่ยังมีน้ำอยู่นะครับ อันนี้เป็นป่ามัน เป็นไฮ่มันครับพี่น้อง แล้วก็มาขุดเอาเทื่อหนึ่งเฮ็ดให้เป็นไฮ่นา เป็นนาปลูกข้าวนะครับ ก็ทำการแล้วเรียบร้อย ก็ถือว่าโอเค ปีนี้เพิ่นก็ได้ผลผลิตนะครับ ได้ข้าว ปีนี้ก็เลยบอกว่ามาเอาอีกในใจอีกว่าซั่นว่าบ่ทันเบิดเด้อว่าซั่น ก็เลยบอกว่าหาหม่องลงรถครับ ก็เลยจัดให้นะครับ เพิ่นก็เลยจัดให้สำหรับผู้ซอยนะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ ผู้ซอยผู้ใหญ่บ้าน บ้านโคกเฮานี่ละนะครับ บ้านโคกชำแระนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นหมู่ 3 นะครับ น่าจะเป็นหมู่ 3 ตอนนี้ยังวิ่งสองคันนะครับ <laughs> ระยะทางบ่ไกลครับพี่น้อง ระยะทางอยู่ 200 เมตรนี่แหละ 200-300 เมตร ไม่น่าจะเกินนะครับ ใกล้ๆ เป็นงานถ้อยเนาะ ราคาอยู่ที่อาจจะ 150 บาทนี่แหละ 150 บาท ใส่หลายก็บ่ทันได้ครับ 7E ติดแล้ว ออกแฮงบ่ได้ ผมวันก่อนนี่เพลาขาดไปคันหนึ่งครับ ของผม คันแดงๆ อะ ขาดเรียบร้อย <laughs> เพลาขาดครับ เอา ติดอีก คือว่าติดดีแท้ล่ะ <laughs> ต้องทำใจครับ ต้องทำใจหน่อย เพราะว่า มันเพิ่งเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ข้างหน้าก็ยังมีน้ำอยู่พี่น้อง ซุปเปอร์แม็กรถเกี่ยวข้าวติดแล้วเรียบร้อย <laughs> ว่าเป็นบั้งไฟ ติดเรียบร้อย โอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋สิง่ายๆ ครับ แต่ก็บ่มีทางดอกพี่น้อง บ่มีทางง่าย <laughs> นอกจากว่าปล่อยมันแห้งก็ดีนะครับ โอ้ ไป สาม สอง หนึ่ง จวด รถดับ ไปแล้ว เรียบร้อย <laughs> ต้องเปิดคันแทอีก ต้องเปิดคันแทอีกครับ เพราะว่าให้มีทางสับให้ได้ มันแล่นแต่ฮอยเก่าบ่ได้ เดี๋ยวค่อยทำการ อันนี้เพิ่น จะค่อยปั้นให้เพิ่นใหม่ <laughs> เอ้า พี่น้องที่เขาว่าเบิ่งนะครับ ผมห่างหายไปดนนะครับ ห่างหายไปดนก็ฝากพี่น้องติดตามไว้นำคือเก่านะครับ ในช่องอุบลดั้มซิ่ง บ่ว่าสิทางเพจทางยูทูบครับพี่น้อง ฝากนี่เด้อนะครับพี่น้อง ผู้ที่เขาว่าเบิ่งใหม่เบิ่งเก่าก็ได้นะครับ ทีมงาน หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาก็ยังรับงานรับการคือเก่า ทีมงานอุบลดั้มซิ่งก็ยังถ่ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ เอฟซีบางคนว่าใจเอกเจ้าบ่ถ่ายคลิปเลยติ ถ่ายอยู่ครับนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ยาก เมื่อวานนี้ก็ขับรถแมคโครเอง เบิดมื้อเลยครับ ให้บ่าวแบทไปทำการขับรถไถ แล้วผมขับรถแมคโคร ให้เพิ่นไปขับรถไถ เอา มื้อนี้ก็รถไถเอามาฟังทั้งพี่นะครับ ผมมีรถไถคันเดียว เปิดกระเทียมมาอีกแล้ว เอา ช่างเข็มก็มา มื้อนี้มีช่างเข็มนะครับ ช่างเข็มเฮากับซูเปอร์แม็กรถเกี่ยวข้าว แล้วก็สิมีคันน้อยอีกคันหนึ่งนะครับ คันขาว อีซูซุขาว คันเล็กนะครับ คันเล็กคันน้อยของผมนะครับ กำลังทำการไปเอารถไถอยู่ ไปเอารถไถมาแต่งทางด้วยนะครับ เอาไว้ถลากตอนมันติดลมพร้อม มีงานมีการครับ บ่ว่าสิเป็นงานหยังก็ตามแต่นะครับ พี่น้องที่ใส่รถแมคโคร ใส่รถดั้มนะครับ บ่ว่าสิขุดสระถมที่ รถเกี่ยวข้าวหยังก็ตามแต่เด้อนะครับ คิดฮอดทีมงานเฮาแน่นะครับ คิดฮอดทีมงาน หจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธานำนะครับพี่น้อง ราคาเป็นกันเองนะครับ ราคาคุยกันได้นะครับ ราคาที่คุยกันได้สำหรับทีมงานเฮา ช่วยทุกที่ ช่วยทุกคนนะครับ เฮ็ดให้ทุกอย่างนะครับ ในราคากันเอง กันเอง กันเองครับพี่น้อง <laughs> มาอีกหนึ่งเที่ยวครับ สำหรับช่างเข็ม โอ้ จัดไปอีกหนึ่งเที่ยว แต่ก็ยังยากครับพี่น้อง เฮ็ดได้ยากเนี่ยนะครับ มีงานมีการฝากกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอิ้นใส่เอิ้นหาทีมงานเฮาเนี่ยนะครับ ทีมงานเฮาพร้อมบริการพี่บริการน้อง บ่ว่าสิเขตในอำเภอทุ่งศรีอุดม อำเภอเดชอุดมนะครับ น้ำขุ่นน้ำยืน นาสวงนาเยีย เอิ้นได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ <laughs> สำหรับมือแมคโครกะบ่ทันครบดอกนะครับ สำหรับมือแมคโครกะบ่ทันครบ ตอนนี้มือแมคโครมีอยู่สองนะครับ อาจารย์เตี้ย ตอนนี้บังคับอาจารย์เตี้ยมาเป็นมือแมคโครอีกผู้หนึ่งนะครับ หักคอมา <laughs> ยังรอมือแมคโครอีกหนึ่งคนนะครับ ผู้ใดสนใจร่วมการร่วมงานนะครับ หรือว่าอีกสักหน่อยนะครับ ให้ดินแล่นได้หลายกว่านี้ ลาสิเอิ้นรถดั้มมาร่วมนะครับ ผู้ใดอยากมาร่วมก็มาเด้อนะครับ ก็มี FC หลายๆ คนที่เขามาเบิ่งคลิปแล้วก็ถามจ่าเอกว่า จ่าเอกบ่รับรถร่วมบ่ ว่าซั่นว่า เอ้า ผมก็ว่ารับอยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้นี่มันแล่นยากนะครับ บ่อยากเอิ้นมาดอก เอิ้นมาละพี่น้องสิบ่ได้เงินหลายนะครับ คันบ่ได้เงินหลายก็บ่อยากเอิ้น ก็อยากให้พี่น้องมาแล้วก็ได้เงินกลับเมือเนาะ ผู้ละคนก็ว่ามาหาเงินนะครับ <laughs> มาหาเงินก็ต้องได้เงินกลับเมือให้ลูกให้เมียนะครับ พอได้ใช้ได้สอย เอา เต็มเรียบร้อยครับ ไปดู ได้บ่ได้ โอ้ ไปได้ครับ <laughs> เอา เรียบร้อยครับ หน้างานใหม่ก็ยังยากแน่นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามในเด้อนะครับ โชคดีมีเงินใช้ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บครับพี่น้องครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ